โอ้ยยายยายต้มไข่ไว้ไปเอาไข่มาแน่บ่ได้
ฮะ
ข่อยต้มไข่ไว้ถ้ากินกับนี่ไปเอามาแน่
ไข่ต้มเตี่ย
เออไข่ต้มไข่ต้ม
ไข่ต้มมาแล้วเท้า
อ๋อเออเออ
เอาเอาเอา มาแต่แซ่บแต่แซ่บ
เอากินกินกิน โอ้ยยายยาย ข่อยเก็บผักเกษตรมาไว้ไปเอาผักเกษตรมากินกับแน่ไปสีกวกๆเออ
ผักกระเฉด
เออเขาล้างไว้คุณ
โอ้ยเนาะ
เร็ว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 
เหงือดหลายเว้ย เท้า มาแล้วพ่อ
เออนั่นละ
ผักกระเฉด
อืมน่ะพอดีครับ
นี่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 ผักบัวเด้อ
อืมอืมอืม
อันนี้ผักกระเฉดเด้อพ่อ เป็นตาแซ่บตาแซ่บอืม เอาไว้ใส่ไว้ใส่นี่บักเขียน้อยบักเขียน้อยพ่อ กิน เอาไม่ไง
ลืมหยังหน่อย แล้วบักสองเท้าไว้ก่อนนะ
ฮะ
บักสองเท้าจังอยู่หลังคารถไป
บักสองเศร้า
อืม
มึงหมดหลายจัง มาแล้ว
อืม
จะแตกแล้วไปบัดเนี่ย
โอ้พอดีครับ
เฮ้ย
Wow.
อิหยังอีกเหลียวหาหยังอีกบัดเนี่ย
กล้องเขาอยู่ไหนเจ้าก็บอกกล้องเขามาเนี่ย เอากล้องเขามาเนี่ย
กล้องเขาอีกตี
เออ
เฮ้ย สั่งหลายเว้ยเอา กล้องเขามาแล้วมึงสีแตกมึงไปเอาบัดเนี่ยกล้องเขาอ่ะ
พอดีพอดีพอดี
เฮ้ย
นายว่าน้ำกินมีบอกข่อยเผ็ด
ฮะ
น้ำน้ำน้ำมาให้ข่อยกินนะ
น้ำกินอีกแล้ว
เผ็ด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 
โอ๊ย ขาดมึงไงเนาะ ไกลไปไหนก็ใส่เว้ย เอามึงจะแตกลงไปบัดไหนน้ำกินน่ะ
โอ้ย
หืม เฮ้ย ก็หิวเป็นกันดิ
ผักซี่ที่ว่าล้างไว้อยู่ใส่บ่มีเด้อ
นี่เด้อ ถ้าขอบคุณนี่ล่ะบัดนี้น่ะหืม มึงเอาบ่ หืม กูหิวบัดเนี่ย นั่นอันนี้อยู่ ได้บักทองเศร้าก็เลี้ยผักเลี้ยผักก็เลี้ยไข่เลี้ยไข่ก็เลี้ยเขาวะนี่แม่ง อืม มึงจักกูโมโหหิววะ มึงตั้ง มันหิวบ่คือไผเลย โอ้ย ยามคนหิวมันมีแต่ใส่กับใส่คือใส่กับใส่วะนี่แม่ง
Oh no!
อืม
เอากินเขากิน กินให้มันอิ่มเด้อ
เฮ้ยมือจะแตกกันเชียว
กินเขามันสิคลายเคียงก่อน
ยาหนะ เบาหวานกูขึ้นมานี่คักกว่ามึงอื่นเนี่ย แล้วสิบ่ได้กินนักเทียเว้ย
กินซะแม่กินซะ อืมไข่ต้มกับปอกแล้วละ
จะหาเห็ดจังซี่เถอะมัน
อีน้ำกินกับมีเด้อน้ำกินอยู่นี่เด้อ
ตำให้ตำให้
เอาเขาว่าเอาเขาเตาเขาบ่ยัง
บ่